กี่คันอ่ะ
หืม
ไม่รู้ซื้อมาครบไหม
โอ้ ซื้ออะไรมาเนี่ย
น้ำ เอาให้ทำแม่โคก่อนนะ
มันต้องให้
เจหนึ่งอยู่ไหนล่ะ
ใครรอแจกเด้
เจหนึ่งไงอยู่ไหน
นู่นตารถนอนหรือเปล่าเนี่ย นู่นน่ะ
อยู่ในรถเหรอ
อืม ซื้อน้ำมาฝากทีมงานครับ อากาศร้อน ต้องอ่า น้ำเย็นๆนะครับ งานเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตอนนี้พันกว่าเที่ยวแล้ว เอายังไงนี่ โอ้เกงขายาวก็ไม่ใส่
โอ๊ย
ร้อน อากาศร้อนมากครับ ฮะ นู่นไง โน่นโน่นโน่นเขาอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ เขาเดินมาแล้วน่ะ นี่ เร็ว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 เดี๋ยวเขาแซงคิว จะรอแจกอยู่นี่บ่
ฮะ
รอแจกอยู่นี่บ่
ไม่
เอาแล้วยังไงอ่ะ
ก็จะไปแล้ว นี่เข้ามาแล้ว
เอาจะไปใส่ดินก่อน
เซนหนึ่งนอน บอกว่า นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วเพราะว่าไปนานมาก ใส่ดินก่อน อันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ เอาสิ น้ำส้มก็เอา กาแฟก็เอา เลือกไม่ได้ จะกินอันไหนก่อน ไม่รู้ซื้อมาครบหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ไม่รู้นับถูกหรือเปล่า รถดำสีน้ำเงินสอง สีชมพูหนึ่ง แมคโครหนึ่งก็เป็นสี่ ตอนนี้แมคโครได้ไปแล้ว เหลือ รถดำ น่าจะครบนะ โอ้ จอดจอดจอด เอาน้ำก่อน นะ เอ้า
ครับ
เอาไหน ชาเขียวหรือว่าโกโก้
ครับเดี๋ยว
อะ นึกว่าใคร
ผมผมมา มาเล่นแล้ว
อ๋อ
จะไปซื้อรถพี่วุฒิพี่วุฒิให้ขึ้นด้วย
<laughs> เอาหลอดยาง
มาแล้ว
โอเค เหลือ คันนั้น แล้วก็อีกคันหนึ่ง ที่เป็น Triple X อันนี้ป้ายทะเบียนแบบนี้คือเขาฮิตใช่ไหม ที่แบบ ใส่ให้มันเอียงๆ แบบเหมือนจะหล่น มันจะหล่นแต่ก็ไม่หล่น ตอนนี้ไม่ค่อยฝุ่นเท่าเมื่อเช้า เมื่อเช้าฝุ่นมาก เพราะว่า เมื่อเช้ามันเป็นดิน ดินทรายแห้ง อันนี้ก็จะเปียกหน่อย ก็จะไม่ค่อยฝุ่นเท่าเมื่อเช้าค่ะ โอ้ อากาศร้อนมากวันนี้ ใส่ขาสั้นมา ไม่เคยใส่ขาสั้นเลยอ่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำงาน เพิ่งใส่วันนี้ แล้วก็ร้อนเลยจ้ะ อือหือ ไป เดี๋ยวนี้เราต้องแจกน้ำก่อนนะ เดี๋ยวเข้าไปนั่ง เพราะว่า อือหือ อือหือ พูดใหม่ดีกว่า ฝุ่นเหมือนเดิม ฝุ่นเหมือนเมื่อเช้า แต่มันก็ไม่เท่าเมื่อเช้า เมื่อเช้ามันฝุ่นกว่านี้อีกเลย อันนี้ยังแบบดินยังแบบเปียกๆหน่อย อ่ะ รถ ล็อกกี้มาแล้ว ล็อกกี้สีชมพู รถไฟ อีกคันนึงไม่เห็นนะ ถ้าไม่โค้งมาทางนี้ไม่ได้น้ำนะ โดดเอาน้ำก่อนค่ะ รู้รู้ไหม อ่าไหนคะ ชาเขียวหรือว่าโกโก้ ก็ยังไงอีกคันหนึ่งมาแล้ว อืม ยกมือไหว้ด้วย ไม่ต้องไหว้หนู ร้อนมาก อ้าว ไป คันนี้ก็ร็อกกี้เดย์นี่ไง ใช่ไหม ใช่ อืม เราไปยืนอยู่ฝั่งไกล เราไปยืนอยู่ใกล้ๆไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าฝุ่นมันค่อนข้างเยอะนะ มันจะแบบว่า กระเด็นเข้าหน้าเข้าตา หมดเลย อ๋อ นี่ไง ซูเปอร์เอ็ก น่าจะตั้งชื่อเหมือนลูกชาย ลูกชายเจ๊แคท อย่าเพิ่งไปนะ เอา มาเอาน้ำก่อน รู้เรื่องไหมเนี่ย เอาน้ำมาให้ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่คิดตังค์ อ้าว <laughs> ค่ะ น้ำ
ได้น้ำมาฝากทีมงานโอ้เย็นชื่นใจกันเลย เดี๋ยวเราไปดู
อร่อยไหม
ได้น้ำอะไรมาฝากทีมงาน ไหนๆคุณได้อะไรมาฝากอ่ะ
อุ๊ย ร้อน เราหลบเข้าร่มก่อนนะคะ
อะไรนะ โอ้
เอาน่ะมีชาชาเขียวโกโก้ แล้วก็กาแฟ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยครับหวานชื่นใจเลย
<laughs> กาแฟมันต้องขมไม่ใช่เหรอพี่
เอามันก็มีหวานด้วยแหละ
<laughs> ว้า อื้อหือ
ตอนเที่ยงไปซื้ออะไรนะ
คะ
คุณไปซื้ออะไรตอนเที่ยง
มียำ
พยายามได้กินเนี่ยผมได้กินยัง
ไม่ <laughs> ก็พี่พูดบอกว่าไม่มีเวลากินหนูก็เลยเอาให้น้องๆกินหมดแล้ว
เดี๋ยว
ก็เลยเอาซื้อมาแต่น้ำ
คุยกับพี่วุฒิอยู่นะครับวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วก็นั่งคุยกับพี่วุฒิที่ผมไลฟ์สดนะครับ แกสงสัยวันนี้เราคงไม่ได้กินกาแฟหรอกว่างั้น มาตั้งตอนบ่ายมันบ่ายสามเลย
บ่ายสามกว่าด้วยนะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องขอขอบคุณไปยังคุณครูนินด้วยนะครับ มียำเอาไว้คราวหน้า เย็นนี้กินข้าวข้าวเย็นด้วยกันไหมครับ
ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
เอาต้องกินข้าวเย็นแล้ว
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
กินเนื้อย่างไหมล่ะ กินเนื้อย่างไหมล่ะ
ไม่รู้พี่วุฒิแกไม่ค่อยกินแกท้องกินแล้วท้องเสีย
เออเป็นเหมือนกันกับผมเลย กินเนื้อย่างทีไรเออ ท้องเสียทุกที
อืม แกก็เลยไม่ค่อยอยากกิน
ชวนแกกินข้าวที่บ่ออยู่
อืม
แกแกว่าจะกินอยู่ที่บ่ออยู่
ค่ะ
ก็เชิญคุณเองด้วย
วันนี้ทำอะไร
ฮะ
วันนี้ทำอะไร
โอ้ถามเดี๋ยวก็ไปซื้อน้ำมันแล้ว
อ่าไม่ชวนให้กินข้าวก็ต้องมีกับข้าวอะไรเด็ดๆให้กินวันนี้
อ๋อ มันมี
วันนี้เมนูอะไรคะ
กินปลาราดพริกไหมล่ะ
เอาเมื่อวานเขากินปลากันไปแล้ว <laughs>
เมื่อวานทำลาบปลาไง
อ๋อ
เมื่อวานทำลาบปลาวันนี้ก็กินปลาราดพริกดิ
พูดทำไม อืม ทำเป็นน่ะทำไมเก่งจังเลย
ฮะ เป็น
โอ้
กับข้าวผมทำเป็นหมดแหละ
ว้าว
เรื่องที่ว่าที่ผมจะทำไหมแค่นั้นแหละ
<laughs> โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ